ชีวิตอันงดงามของท่านเมณฑกะเศรษฐี ผู้ผ่านการสร้างบารมีกับพระพุทธเจ้ามาแล้วหลายพระองค์ เราจะสังเกตเห็นว่าท่านเศรษฐีได้เสวยสมบัติอันเลิศที่เป็นโลกิยะ ทั้งที่เป็นของมนุษย์และที่เป็นของทิพย์ ครั้งนี้พวกเราจะได้รับทราบตอนที่ท่านเศรษฐีจะได้สมบัติอันโลกุตระ คือได้นิพพานสมบัติ เมื่อพระบรมศาสดาทรงเห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของท่านผู้มีบุญทั้งหกท่านคือ เมณฑกะเศรษฐี ภรรยาของเศรษฐีชื่อว่าจันทปทุมา ลูกชายชื่อธนัญชัยเศรษฐี ลูกสะใภ้ชื่อว่าสุมนาเทวี หลานสาวชื่อว่าวิสาขา และทาสคนสนิทชื่อว่าปุณณะ จึงเสด็จไปยังเมืองภัททิยนคร พร้อมทั้งภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ ทรงประทับอยู่ณชาตยาวัน เพื่อรอคอยการมาเข้าเฝ้าของท่านเศรษฐี ท่านเมณฑกะเศรษฐี ได้ฟังการพรรณนาคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจากเพื่อนว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ทรงเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้แล้วโดยชอบ ทรงบรรลุวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้ว ทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึก ไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของทวยเทพและมนุษย์ทั้งหลาย เป็นผู้เบิกบานแล้ว เป็นผู้จำแนกธรรมอันบริสุทธิ์ เมื่อท่านฟังแล้วเกิดปีติขนลุกชูชัน จากนั้นจึงชักชวนภรรยา ลูกชาย ลูกสะใภ้ หลานสาว และคนรับใช้คนสนิทไปเข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่ทั้งหกท่านกำลังนั่งยานออกจากภัททิยนคร เพื่อเดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พวกเดียรถีย์ที่เป็นนักบวชนอกศาสนา เห็นเมณฑกะคหบดีมาแต่ไกล ก็ทักทายไต่ถามว่า ท่านคหบดี ท่านจะรีบไปที่ไหนกัน พอรู้ว่าท่านเศรษฐีพร้อมหมู่ญาติกำลังไปเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็กลัวว่าท่านเศรษฐีจะหันไปนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงพากันกล่าวห้ามว่า ท่านเศรษฐี ท่านเป็นกิริยาวาทะ จะไปเฝ้าสมณโคดมผู้เป็นอกิริยาวาทะได้อย่างไรกัน เพราะพระสมณโคดมเป็นอกิริยาวาทะ แสดงธรรมเพื่อความไม่ธรรมและแนะนำสาวกตามแนวนั้น การไปเฝ้าพระสมณโคดมจะมีประโยชน์อะไร ท่านอย่าได้ไปเข้าเฝ้าให้เสียเวลาเลย เนื่องจากเมณฑกะเศรษฐีสั่งสมบุญมามาก และอธิษฐานจิตไว้ดีแล้วว่า ขอให้ได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านจึงสามารถแยกแยะได้ตัวตนเองว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นบุคคลผู้เลิศและเป็นพระอรหันต์โดยไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ใส่ใจคำทักท้วงของพวกเดียรัถี ท่านสั่งให้นายสารถีรีบขับยานมุ่งหน้าตรงต่อชาตยาวันโดยเร็ว ขณะเดินทางก็เจริญพุทธานุสตินึกถึงพุทธคุณไปด้วย ปีติเลื่อมใสก็เกิดขึ้นในใจของท่านตลอดเวลา เมื่อไปถึงได้รีบลงจากรถ เดินเข้าไปถวายบังคมพระพุทธองค์ กราบด้วยเบญจคางคประดิษฐ์ แล้วนั่งรอฟังธรรมจากพระองค์ต่อไป พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงอนุปุพพิกธรรม คือทรงประกาศทานอกถาว่าด้วยประโยชน์ของการให้ทาน ทานเป็นสิ่งสำคัญต่อการเดินทางไกลในสังสารวัฏ จะช่วยประคับประคองชีวิตให้มีความเป็นอยู่อย่างไม่อัตคัดขัดสน ทรงแสดงศีลกถา ชี้ให้เห็นประโยชน์ของการรักษาศีลว่า การประพฤติสุจริตจะนำพาชีวิตไปสู่สวรรค์ ทรงแสดงสัคคกถาว่าด้วยการเสวยสุขในสวรรค์ชั้นต่างๆ เพราะเป็นผลที่เกิดจากการทำทาน รักษาศีลไว้ได้ดี ทรงแสดงกามาทีนวกถา โทษของกามอันเศร้าหมอง ไม่ว่าจะเป็นกามอันเป็นของมนุษย์หรือของทิพย์ ยังเป็นสุขที่มีทุกข์เจือปนอยู่ ไม่ใช่ประโยชน์อย่างสูงสุด กามคุณห้านี้ทำหน้าที่ตรึงใจหมู่สัตว์ให้ติดอยู่ในภพสาม จึงไม่สามารถพบสุขอันเป็นอมตะคือพระนิพพานได้ ฉะนั้นเมื่อปรารถนาสุขอย่างยิ่ง ก็ต้องทิ้งเป็นจากกามคุณให้ได้ ประการสุดท้าย ทรงแสดงเนกขมมะนิสังคสถา คืออานิสงส์ในการออกจากกาม เพราะจะเป็นทางมาแห่งการเสวยเอกันตบรมสุข จะเข้าได้ใจต้องปลอดจากกามฉันทะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางจากสิ่งต่างๆ ที่เคยยึดมั่นถือมั่น เมื่อพระองค์ทรงทราบว่าท่านเศรษฐีมีใจผ่องใสปลอดจากนิวรณ์ จึงทรงแสดงอริยสัจสี่ไปตามลำดับ ท่านเมณฑกะเศรษฐีและคณะก็ปล่อยใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุดก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันกันทุกคน เราจะเห็นได้ว่า ผู้ที่สั่งสมบุญมาดีแล้วได้อธิษฐานจิตกำกับไว้อย่างดีแล้ว ท่านจะไม่หวั่นไหวในคำพูดของคนพาล ไม่สนใจอุปสรรคใดๆทั้งสิ้น เมื่อถึงเวลาบุญส่งผล ผู้มีบุญจะได้สมบัติที่เป็นโลกิยะ ตั้งแต่รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ ลาภยศ สรรเสริญ เกิดมาทั้งรวย สวย ฉลาด สมปรารถนาในทุกสิ่ง เมื่อมีโอกาสได้ฟังธรรมจะได้สมบัติที่เป็นโลกุตระ คือมรรคผลนิพพาน บุญนั้นดึงดูดให้ได้นิพพานสมบัติ ดังนั้นทุกท่านต้องหมั่นสั่งสมบุญไว้ให้มากๆ เราจะต้องไปเอาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ที่สามารถหล่อเลี้ยงคนได้ทั้งโลก เพื่อเราและชาวโลก จะได้ประพฤติธรรมกันอย่างเต็มที่ อันเป็นเหตุให้ได้นิพพานสมบัติในที่สุด แล้วให้มันนั่งธรรมะกันมากๆ แล้วเราจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกภายในกันทุกๆคน